สีแดงสดๆไหมครับนี่คือขาที่เมื่อหลายเดือนก่อนจะได้พูดคุยกันนะครับว่าเป็นภาพที่ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขนะครับแล้วก็ทำให้คนเราเสียงานเสียการไปนะครับเดี๋ยวโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเชิญที่นั่งที่ได้เลยครับ โอเคครับ
ตอนแรกป้าหนิง ท้องคนสุดท้องเป็นเบาหวานอยู่โรงพยาบาลเดือนเต็มๆเลยค่ะ อยู่ในโรงพยาบาลก็เบาหวานสูงมากก็ไม่หายเลยจนถึงว่า16 ปี
16หลังจากคลอดบุตรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ16 ปีค่ะ
นะฮะ 16 ปีแล้วปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ตอนแรกร้องจึงว่าน้ำตาจะนั่นเลยพูดไม่ออกแล้วพอหมอบอกว่าตายเลยตายตายตายถ้าเป็นโรคเบาหวานจะต้องตายแน่เลย
อืม อืม
ก็อยู่ๆมาก็ทำใจ
อืม
ก็เครียดก็เครียดพอเครียดขึ้นมาก็กลางคืนนอนไม่หลับค่ะเป็นไข้อยู่3 วัน ไข้40 41ไม่ลดเลยไข้ ก็ไปพบหมอบอกหมอว่าเนี่ยแผลที่เท้านี่พอล้างไป3 วันวันที่3ไปไม่ได้แล้วเดินไม่ได้แล้วบวมจนแข็งเหมือนกับต้นกล้วยอ่ะแบบไหนต้นกล้วยแบบนั้นเลยไปวันอังคารวันพุธหมอเข้าห้องผ่าตัดเลยขูดเลยผ่าชนิดว่าเหมือนกับผ่าปลาเค็มตักใส่น้ำเกลือเลย
อืม
แฉะออกมาเลยกระดูกอยู่ข้างหลังเลยค่ะ
โอ้ โอ้
หมอไม่รับรอง
อืม อืม
ถ้าว่าหลังจากนั้นไม่ติดต้องตัดท่าเดียว
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งเลยเพราะว่านิ้วข้างแรกไปนั้นนิ้วชี้ไปก่อนแล้ว
ไปแล้วตัดทิ้งไปแล้ว
ตัดแล้ว ทิ้งไปแล้ว
ครับ
พออาทิตย์ที่สองอีก นิ้วหนึ่ง
อืม
นิ้ว อะไรนิ้วก้อย
นิ้วก้อย ครับ
พออาทิตย์ที่สามอาจารย์บอกว่าต้องตัดนะป้าหนิงเก็บไว้ไม่ได้เชื้อยังอยู่นะ
เออ
หมอไม่ตัดเชื้อยังอยู่ไม่ตัดหมอเก็บไว้หนูหัวไม่ตีนหนูไม่มีคู่
อืม <laughs>
ป้าหนิงจะดูว่าอาหาร เสริมที่ป้าหนิงกินเอชไลท์เนี่ยว่า
อืม
จะได้ผลขนาดไหน
อ่า
ก็อยู่ข้าวเดือนที่สองก็เนื้อแดงขึ้นมาเลย
อืม
เหมือนกับเห็ดขึ้นมาไอ้ตรงนี้นะไม่มีเลยมันมียอดตรงนี้หน่อยเดียวตรงนี้เป็นกระดูกหมดเลยนี่กระดูกเขียวหมดเลยที่อาจารย์ว่าจะตัดทิ้งอ่ะ
โอ้ เออ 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 ฮะ
ก็บอกป้าหนิงไม่ตัดนะ
อ่า
ป้าหนิงไม่ตัดนะ
มีกำลังใจแล้ว
กรรมไม่มีกำลังใจมากแล้ว4 แคปซูล3 เวลา
อืม
เช้า4เที่ยง 4ก่อนนอน4ค่ะวันหนึ่ง12
โอ้
เม็ด
12แคปซูลเลย
ค่ะ
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
ไม่มีอะไรเสียไม่รู้หมอว่าจะตัดนะป้าหนิงนะถ้าขึ้นแบบนี้ต้องตัดแน่หมอขอเนอะ
อืม
อาจารย์บอกว่ายังไงอย่างน้อย6 เดือนนะคะป้าหนิง ถ้าหมดเขต6 เดือนต้องตัดแน่เก็บไม่ได้
ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว
อืม
บอกว่าอาจารย์นะป้าหนิงขอนะอย่าตัดก่อนนะ
อืม
ถึงกี่เดือนป้าหนิงจะอยู่ตรงนี้ป้าหนิงจะอยู่ตรงนี้
อืม
จะดูว่าขาป้าหนิงจะถึงขนาดไหน
อืม
ขาตัดในนี้เลยเพราะว่ามันขึ้นมา
ตัด ขาทิ้งอ่ะเดี๋ยวเปิดเราดูครับขออนุญาตแล้วกันครับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมโชว์ภาพสีแดงๆเห็นไหมครับตอนนี้แห้งแล้วปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับให้กับป้าหนิงของเราฮะ
ข้างบนเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ
จากที่บอกว่า ขออนุญาตผ่าเหมือนปลาเค็มใช่ไหมครับมันเห็นกระดูกเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่ครับ
กระดูก นี่แหละ
นี่
นี่ไม่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูกกับเอ็น
อืม
ขาวจั๊วะไม่มีอะไรเลย
อืม
พอไป2 อาทิตย์อาจารย์ถามว่าป้าหนิงกินอะไรบ้างบอกว่านี่อาหารเสริมเอากระป๋องให้เลย
อืม อืมโชว์ให้ดูเลย
โชว์ให้ดูเลยเนี่ยกระป๋องเนี่ยที่กินเข้าไปพอครบเดือนเต็มๆอาจารย์ถามว่าป้าหนิงกินอีกไหมบอกว่ากินเฉพาะเบาหวานเลยค่ะ
อืม
ก่อนจะมานี่4 วันไปเจาะเลือดดู
อืม
ก็หมอบอกว่า น้ำตาลเท่าไหร่คะถามหมอใจนะปิ๊บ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 
อืม
หมอเท่าไหร่ป้าหนิงไปกินอะไรมา
อ่า
ตกใจนึกว่าขึ้นอีก
<laughs>
ใจหายแวบเลย แล้ว น้ำตาลป้าหนิง104 โอ้
โอ้
สาเหตุที่คนเป็นเบาหวานก็เพราะว่าในเลือดเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากเกินไปนะครับมากกว่าปกตินะ แล้ว เมื่อมีมากกว่าปกติ ก็ทำให้เกิดอาการข้างเคียงทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเยอะแยะมากมาย มีอาการติดตามมา เป็นชุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะดูแลให้ เป็นปกติอย่างรวดเร็วนะครับ และสาเหตุ ผู้ที่มีปัญหาเบาหวานเขาก็พบว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่า มีเม็ดเลือดขาวเนี่ย หลั่งสาร ที่ทำลายตับอ่อน คืออินเตอร์เฟอรอนแกมมาและ TNF อัลฟาในระดับที่สูงเกินไปนะครับสารทั้งสองตัวนี้เมื่อมันทำลายตับอ่อน มันก็จะทำให้ตับอ่อนเนี่ยหลั่งอินซูลินได้น้อยลงนะครับ เมื่อหลั่งอินซูลินน้อยลงอินซูลินก็ไม่สามารถพาน้ำตาล ไปป้อน เข้าสู่เซลล์ได้ พอสมควรได้มากเท่าที่ควรเพราะน้ำตาลในเลือดก็จะสูงนะฮะก็เกิดเป็นเบาหวานประเภทที่ 1 ในขณะเดียวกันครับสารทั้งสองตัวเนี้ย มันทำให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินด้วย ก็หมายความว่าถึงแม้จะมีอินซูลินมากเพียงพอ ในเลือด แต่อินซูลินไม่สามารถพาน้ำตาลไปเคาะประตูเซลล์ แล้วก็ไปป้อนน้ำตาลเข้าไปในประตูเซลล์ให้ไปใช้ได้ เพราะนั้นน้ำตาลก็ยังเหลืออยู่ในเลือดมันเบาหวานในเลือด จึงสูง น้ำตาลในเลือดจึงสูงจากการทดสอบของเรานะครับที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ ในกลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลบิมสูตรสีฟ้า เช้า2แคปซูลแล้วก็ก่อนนอน2แคปซูล เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดู เราก็พบว่าในวันที่ 15 เนี่ย มีการลดลงของสาร TNF alpha และ interferon gamma อย่างชัดเจน และนั่นคือสาเหตุ ที่ทำให้ อาการเบาหวานเนี่ยลดลง นะแล้วก็เป็นสิ่งที่อธิบายได้ว่าท่านที่ใช้แคปซูลของเราแล้ว อาการเบาหวานก็ลดลง